อย่างที่ผมบอกนะครับ ถังรุ่นนี้มันเป็นถังใหญ่ ถัง 20 ลิตรนี่หนัก สายนี้ ถังนี้ต้องเสริมเด้อ ถ้าพี่น้องสิเอาไปใช้งานนะครับ เสริม บ่ซั้นหลุดออกจากหลังเลยนะ นี่ต้องระวังให้ดีก่อนสิเอาไปใช้เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยข้อเสียของมัน ดีก็คือแต่ก่อนเนี่ยเฮาสิใส่สายโยกแบบนี้นะ อันนี้บ่ต้องนะครับ ฉีดพ่นได้เลย นี่ พอน้ำในถังเบิดมันสิตัดเอง มันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย เวลาเฮาฉีดพ่นน้ำหมัก หรือว่าเป็นฮอร์โมนต่างๆ นะ ฉีดพ่นทางใบนะครับ นี่ ยืนอยู่ตรงนี้ผมสิฉีดพ่นเข้าไปฮอดถึงข้างในเลยนะฮะ ถึงข้างในเลย นี่ ไปถึงข้างใน เอายกขึ้นสูงๆ หน่อย ลมแน่ แรงเครื่องแน่นะครับ มันจะปลิวไปเลย ลมมันพัดไปทางนี้อยู่แล้วนะ เฮาก็ยืนเหนือลมจักหน่อยหนึ่ง ผมยืนตรงนี้มันสิถึงนู่นเลย ถึงนู่น สุดสวนเลย